สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกภูสอยดาวนะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวหนึ่งเลยที่ยอดฮิตกันช่วงหน้าหนาวมากๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายคนนะคะที่มากางเต็นท์ที่ลานสนภูสอยดาวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆด้านหน้านะคะ น้ำตกภูสอยดาวนะคะ เดินไป หนึ่งร้อย เมตรก็ถึงแล้วค่ะ ส่วนลานสนนะคะ เดินไปอีก หกจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค่าบริการนะคะ จะมีราคาของคนไทยแล้วก็คนต่างชาติค่ะ ป้ายตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อห้ามนะคะ ก็คือเช่นไม่ส่งเสียงดังไม่นำสัตว์เข้าไปหรือว่าไม่นำน้ำหรืออาหารเข้าไปภายในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกชั้นหนึ่งนะคะ
นี่จะเป็นชั้นแรกนะคะ แล้วก็เส้นทางเดินขึ้นสู่ลานสนนะคะ ที่เขาจะมาช่วงหน้าหนาวกันมากางเต็นท์เนาะ เดินไปอีก หกจุดห้า กิโล ช่วงแบบเทศกาลคนก็จะมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
บันไดขึ้นน้ำตกของที่นี่ก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะ
บันไดขึ้นก็แข็งแรงอยู่นะคะ นี่ไง อันนี้ชั้นสอง
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำตกชั้นที่สามนะคะ
ตรงนี้ชั้นสาม นี่นะคะ ก็จะต่อขึ้นมาจากชั้นสอง หินสวยมาก ตอนนี้คุณแม่ก็เตรียมถ่ายรูปแล้วนะคะ ชึบ เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายรูปให้คุณแม่นะคะทุกคน ทุลักทุเลมากค่ะ ก้อนหินตรงนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะคะ ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆไต่ ถึงแล้วค่ะ ชั้นที่สาม
ตรงนี้จะเป็นตรงทางเข้านะคะ ก็จะมีทั้งส้มตำไก่ย่างแล้วก็จะมีน้ำบริการให้นะคะ ราคาก็ปกติเลยค่ะ สี่สิบห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงจากชั้นสามนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เราก็จะเดินทางต่อกลับชลบุรีแล้วนะคะ น้ำตกภูสอยดาวก็เป็นทางผ่านพอดีนะคะ เราก็เลยแวะชมแวะเที่ยวกันนะคะ